มันไม่กัดหรอกแต่มัน
นี่นะครับเป็นสุนัขที่กลัวประทัดนะครับ มาหลบซ่อนตัวอยู่ไม่ยอมออกไปไหนเลยนะครับ น่าสงสารมากนะครับ วันนี้ เป็นวันตรุษจีนที่ได้มีการจุดประทัดในร้านนะฮะ
ยัง
ตอนนี้
ก็ใช่ไงหัวมันซุกไง
ลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะไปไป
โอ้ย เอาว่า
นี่นะครับ ตอนนี้ทางร้านก็ต้องการต้องทำการ รื้อร้านนะครับเพื่อที่จะล่อให้หมาออกมา
มันหิวเหรอเนี่ยมันน่าจะอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
ต้องจับ
ไม่ต้องกลัวนะอาคิมคิมเอาให้น้อง
เออ
ไม่ต้องกลัวนะลูก โอ้ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เออไป ตอนนั้นมันจะวิ่ง
ตกใจเหรอลูก
เห็นไหมมันจะไป
<laughs> อ่ะ คิมนั่ง นั่งคุยกับน้องอ่าตกใจปลอบเขาหน่อย
เราจะเข้าที่เดิม ไม่กิน มันจะวิ่งรอบร้านแน่
อยู่นานนะครับคิม น้องครับอยู่อยู่นานนะ
ประมาณ ยี่สิบนาที
ไม่ออกเหรอครับไล่ไงก็ไม่ออกแล้ว
ใช่
มาลูกมา มาลูกมา มาลูกมาเออเดินมาโอเคโอเคโอเค โอเค very good very good very good ลูก very good โอเค ไม่ยอมนะครับไม่ยอมออก โอเค โอเคมา นี่ครับมีชาวต่างชาตินะครับเป็นลูกค้าก็มาช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ มาลูกมาลูกมา มาลูกมา ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่มีใครจุดนะลูกไม่ต้องกลัวลูก <laughs> ไม่ยอมออกนะครับนี่นะครับสุนัขกลัวเสียงประทัดนะครับ อืมโอเค very good thank you ครับ thank you thank you กลัวลูกเหรอ กลัวเหรอฮะกลัวเสียงประทัดเหรอลูกเหรอ โอ้โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้ลูก อ่าขึ้นมาบนรถเลยขึ้นไม่ได้ครับไปไหน โอเค โอเค ครับก็เป็นชาวอเมริกานะครับที่ได้มาให้การเกลี้ยกล่อม ช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ไม่ให้เขากลัวนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ โอเคตอนนี้สุนัขน้องกลัวเสียงประทัดมากนะครับก็ได้พี่ชาวต่างชาติรายนี้ซึ่งเป็นลูกค้าในร้านได้มาให้การช่วยเหลือเอาไว้นะครับซื้อขนมให้ทานแล้วก็เกลี้ยกล่อมจนทำให้สุนัขยินยอม ออกมาจากในร้านได้นะครับ